สวัสดีคุณผู้ชมครับกีฬาโดนกับผมแชมป์พีรพลนะครับที่อิตาลีอาจจะบอกว่ามันจบแล้วแต่ที่อังกฤษครับก็ใกล้จะจบเหมือนกันการลุ้นแชมป์ระหว่างที่อันดับ2สเปอร์ไก่และก็อันดับ1จิ้งจอกสยามเลสเตอร์คือสเปอร์จะมีโอกาสเป็นแชมป์ถ้าชนะ4เกมรวดแล้วก็ภาวนาบอกว่าเลสเตอร์ไอ้3นัดที่เหลือต้องเก็บน้อยกว่า5แต้มเลสเตอร์ต้องชนะ1เสมอ1หรือว่าเลสเตอร์ต้องเสมอ3แต่เมื่อคืนนี้ทุกอย่างที่ผมพูดไปเปลี่ยนหมดครับเพราะอะไรสเปอร์แข่งเมื่อคืนนี้ นาทีที่ 33 สเปอร์ในชุดขาวดวงดีนะครับมาได้ประตูนำแบบโชคช่วยเวสต์บรอมยิงเข้าโกตัวเองสเปอร์ขึ้นนำ 1-0 ครับแต่ว่าก่อนจบเกม 18 นาทีนักเตะเวสต์บรอมคนที่ยิงเข้าโกตัวเองนะฮะมาแก้ตัวโขกประตูตีเสมอ 1-1 10 นาทีสุดท้ายสเปอร์พยายามเร่งเครื่องใส่เกียร์ 55 แต่ยิงเพิ่มไม่ได้ครับจบเกมแบบสุดช็อก 1-1 ฮะเดินคอตกเข้าอุโมงค์ได้แค่แต้มเดียวแปลว่าอะไรเหลืออีก 3 นัดจิ้งจอกสยามเลสเตอร์นำสเปอร์ถึง 7 แต้มเท่ากับว่าโอกาสสเปอร์จะเป็นแชมป์นี่มันไม่ถึง 10% แล้วเพราะถ้าสเปอร์จะเป็นแชมป์ต้องชนะ 3 นัดที่เหลือแล้วก็ต้องภาวนาให้เลสเตอร์เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 จาก 3 นัดสุดท้ายส่วนแฟนจิ้งจอกสยามครับสถานการณ์ตอนนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากฮะ3 นัดที่เหลือชนะเกมเดียวจบต่อให้นัดหน้าบุกไปเจอแมนยูต่อให้แพ้นะครับนัดสุดท้ายที่เล่นในบ้านที่ King Power Stadium ที่จะเจอเอเวอร์ตันวันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคมนั้นชนะก็แชมป์ครับหรือถ้าบุกไปเสมอแมนยูกลับมา King Power Stadium เสมอเอเวอร์ตันแล้วออกไปเสมอเชลซีนัดสุดท้ายแค่เสมอ 3 ไม่ต้องชนะสักนัดก็แชมป์ครับ ที่อังกฤษต้องเป็นจิ้งจอกแต่ที่อิตาลีมันจบแล้วครับนายมันจบเรียบร้อยแล้วครับ ม้าลายฮะ เด็ด เมื่อคืนนะครับนาโปลีในชุดฟ้าบุกไปเจอโรม่าแล้วก่อนจบเกม 2 นาทีโดนยิงฮะโรม่าชนะนาโปลีเท่ากับว่าจบแล้วครับคุณผู้ชมครับยูเวนตุสรู้ข่าวปุ๊บก็ฉลองกันเต็มที่ที่สนามเลยครับนำโดยทางด้านของปอป็อกบ้านี่ฮะโดดโดดโดดบนโต๊ะนี่แหละครับแล้วก็ทีมงานก็เอาเสื้อมานี่แหละฮะเป็นเสื้อฉลองแชมป์ข้างหลังมีเบอร์ 34 นะฮะก็คือเป็นแชมป์สมัยที่ 34 แล้วก็เป็นแชมป์5 สมัยติดต่อกันยินดีด้วยครับ บ้านๆวันนี้ไปออกกำลังกายกันแบบบ้าๆที่มหาสารคามสุดยอดครับ กีฬาสวยๆประเภท2โอ้คุณผู้ชมครับนี่เป็นการเต้นโชว์นะฮะดูครับคุณผู้ชมเป็นการเต้นที่สนุกแล้วเสี่ยงตายมากครับก็ดูลีลาเธอคนนี้เซ่ ไม่พอตอนลุก <laughs> อาจจะไม่ชนะการประกวดแต่น้องเอาใจพี่เป็นเลยนะฮะ